ไอเทมเด็ดหน้าร้อน ต้องพัดลมมือถือ Y ศูนย์ เจ็ด three in one ใช้มือถือ แขวนคอ และตั้งโต๊ะได้ มาแกะกล่องกันดูว่ามีอะไรบ้าง มีสายคล้องคอ สลักถอดได้ทั้งสองข้าง แบต หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ มีขาตั้งพัดลมมาให้ มีสายชาร์จ ยู เอส บี to Type C พัดลมทำจาก เอ บี เอส และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ มีคู่มือการใช้งานมาให้ พกพาสะดวก พอร์ตชาร์จ Type C น้ำหนักเบา ความเร็วลมปรับได้ ห้า เกียร์ จอแสดงผลดิจิตอล พลังงานแสงเย็นอัจฉริยะ ระดับแบตเตอรี่เห็นได้ชัด ใบพัดลมได้รับการออกแบบด้วยใบพัด ห้า ใบ มีช่องร้อยสายคล้องคอทั้งสองด้าน หน้าพัดลมพับได้ ตั้งโต๊ะได้ มีการออกแบบหัวเข็มขัดแขวน สะดวกเลย เยี่ยมแบบนี้สนใจกดตามที่ตะกร้าได้ครับ ไอเทมเด็ดหน้าร้อน ต้องพัดลม